สวัสดีค่ะ หมอสวย Society นะคะ เดือนนี้นะคะคำที่ติดฮิตของ Google Trend ก็คือสิวยีสต์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเกี่ยวข้องกับยีสต์แน่ๆ เพราะว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากการติดเชื้อของเชื้อราค่ะ โดยเฉพาะตรงรูขุมขนที่มีศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า Malassezia folliculitis ค่ะ เกิดจากการติดเชื้อรานะคะ ชนิดของ Malassezia ค่ะ เชื้อราประเภทยีสต์นี้นะคะ ปกติอาศัยอยู่ที่ผิวหนังของเราอยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อไหร่หากร่างกายเราอ่อนแอภูมิคุ้มกันตกนะคะ หรือบางคนนะคะที่มีสิวแล้วก็ต้องกินยากลุ่มปฏิชีวนะนานๆเนี่ยทำให้แบคทีเรียของเรานะคะ ชนิดดีหายไป เชื้อราชนิดนี้ก็เลยเจริญเติบโตมากผิดปกตินั่นเองค่ะ จนเกิดเป็นภาวะโรคผิวหนังอักเสบนะคะ จึงนะคะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวยีสต์นะคะ หรือว่าโรคผิวหนังประเภทอื่นๆได้ ที่ไม่ได้ขึ้นเฉพาะผิวหน้าเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น รังแคกลากเกลื้อนเป็นต้นค่ะ สิวยีสต์นะคะจะมีลักษณะคล้ายสิวค่ะ ซึ่งลักษณะเป็นตุ่มนะคะของผดผื่นแดงๆอยู่รวมกันเป็นกลุ่มค่ะ อาจจะพบลักษณะของหัวหนองได้นะคะ ขอบอกว่าสิวยีสต์นะคะ ไม่สามารถกดออกได้เหมือนสิวทั่วไป แล้วก็มักจะไม่มีหัวค่ะ ส่วนใหญ่มักมีอาการคันร่วมด้วย ซึ่งปกติสิวทั่วไปมักจะไม่มีอาการคันค่ะ สิวยีสต์นะคะสามารถนะคะเกิดขึ้นได้ทั่วใบหน้าค่ะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากนะคะ ส่วนบริเวณอื่นของร่างกายก็พบได้ค่ะ โดยเฉพาะจะเป็นบริเวณที่เหงื่อออกมากๆหรือว่ามีความอับชื้น เช่น หน้าอกข้อพับเป็นต้นค่ะ ส่วนปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่สามารถนะคะกระตุ้นนะคะ ให้เชื้อราเจริญเติบโตผิดปกติจนกลายเป็นสิวยีสต์ได้ อย่างเช่นนะคะ ผู้ที่มีปัญหาผิวมันหรือเหงื่อออกง่ายค่ะ เพราะน้ำมันนะคะ ที่เป็นส่วนเกินเนี่ยถือว่าเป็นอาหารชนิดดีของยีสต์เลยค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ การใช้สกินแคร์ที่ไม่เหมาะสมกับสภาพผิวทำให้ก่อเกิดการอุดตันของรูขุมขนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะหมอสวยนะคะ จะมาแชร์นะคะ วิธีการรักษาผิวยีสต์กันค่ะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หมอสวย Society ในช่อง YouTube แห่งนี้ อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งและติดตามให้เรื่องผิวๆกลายเป็นเรื่องจิ๋วๆแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย